จุจานไม่เกรงใจใครไปกับ Ford Everest คันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับรัตตี้นะคะ กับช่องรัตตี้ขายฟอร์ดค่ะ และวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้น้องรัตก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับรถส่งมอบหล่อๆของน้องรัตนั่นเองค่ะสำหรับรถด้านหลังของน้องรัตนะคะ เป็นพี่ยักษ์ใหญ่ของเราเลยนะคะ Everest Sport Package นะคะ 2.0 ลิตร 6 สปีด ขับ 2 ของเรานั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สงวนราคาอยู่ที่ 1,580,000 บาทค่ะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจความปลอดภัยนะคะ ระบบขับขี่ขั้นสูงนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับแรงม้า 170 แรงม้าและแรงบิด 405 นิวตันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวยกเขาเรียกว่าในส่วนของตัว ขับลุยน้ำได้นะคะ สูงสุด 80 เซนเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ที่ลูกค้าสามารถ สั่งการผ่านแอปตัวเดียวที่ผ่านลิงก์กับโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวค่ะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าสามารถสั่งการล็อกรถปลดล็อกรถสตาร์ทรถดับรถจองคิวเข้าสู่บริการ แล้วก็ดู location ตัวรถผ่านโทรศัพท์เครื่องเดียวได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ของตัวรถครอบครัวของเรานั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าแต่งอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยค่ะคันนี้นะคะเป็นรถส่งมอบของลูกค้าของน้องรัฐเองนะคะ ตามมาตั้งแต่งานมอเตอร์เอ็กโปนะคะ ช่วงปลายปี และลูกค้าก็แจ้งว่าพร้อมแล้วเดือนนี้พร้อมเป็นเจ้าของรถฟอร์ดคันนี้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะส่งมอบนะคะ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม 5 นะคะ วันเสาร์นี้เองค่ะเดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าบอกเลยว่าพี่ขอแต่งเต็มรอบคันและที่สำคัญกิมมิคของพี่เลยขอเป็นสีเทาแลมโบแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยเป็นสีเทาตัวยอดฮิตที่ลูกค้านิยมนำไป wrap นะคะสำหรับตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบเลยเฉดสีแบบนี้เลยที่ลูกค้า request ไว้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งจัดเต็มเลยนะคะสำหรับชุดแต่งตัวนี้ลูกค้า request ไปเลยว่าพี่ขอเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ พร้อมกระจังหน้าแลนดอนแบบนี้เลยนะคะ จุดแรกเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าที่ยอดฮิตของเราเลยนะคะ กระจังหน้าแลนดอนนะคะ หรือที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเรียกว่ากระจังหน้า BM นั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะมีพร้อมกับดีไซน์สีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับไฟ 3 จุดแบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้น้องรัฐ add เพิ่มเป็นตัวครอบไฟให้ด้วยนะคะ นี่ และที่สำคัญคันนี้ลูกค้าบอกน้องรัฐว่าพี่ขอไฟเป็นสีชานะคะน้องรัฐ wrap เพิ่มให้เลยนี่ค่ะ โคมไฟสีชา เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวไฟของลูกค้าค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะ ถัดไปด้านล่างนะคะ มาที่ตัวสเกิร์ตดีกว่าค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ นี่ดีไซน์แบบสวยมากค่ะ แล้วก็ตัดสีด้วยสีดำเงานะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าพี่ขอเป็นดำเงาตัดด้วยตัวรถสีเทาแลมโบแบบนี้ ขอหล่อๆเลยนะคะน้องรัฐนี่ค่ะจัดให้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก 4 จุดเลยนะคะ ถัดไปด้านข้างกันบ้างนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อแบบนี้เลยค่ะวิกเตอร์ลูกค้าขอเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นดีไซน์นี้นะคะ เป็นทรงแบบเหลี่ยมหน่อยค่ะ มีตัวเหลี่ยมตัดกับตัวโค้งมนนะคะ เป็นสีดำเงา ตัดกับตัวรถมากๆเลย และก็ที่สำคัญค่ะขับเดิมๆขอเดินดีกว่านะคะ ลูกค้าใส่เป็นแม็กยางออฟโรดเข้ามาด้วยนะคะ เพิ่มเป็นตัวแม็ก Oasis รัดด้วยยาง Toyota RT นั่นเองค่ะ ขับได้กับทุกพื้นถนนนะคะ แล้วก็เงียบมากเลยนะคะ ไม่เสียงดังนะคะ ตัวนี้ นุ่มๆกันเลยค่ะ ใครลูกค้าท่านใดชอบแบบนุ่มๆ ต้องเป็นตัว AT นะคะสำหรับรุ่น Sport Package ก็จะมีในส่วนตัวกล้องนี่ค่ะ 360 องศาที่สามารถมองได้รอบคัน ตัวนี้มาพร้อมกับตัวรถด้วยนะคะ และถัดไปค่ะน้องรัฐแอปเพิ่มมาเป็นตัวเบ้ามือจับให้ด้วยนะคะ เพื่อเวลาลูกค้าเปิดปิดประตูจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ เบ้ามือจับเอยข้อฝาถังเอยตัวนี้น้องรัฐใส่ให้นะคะ นี่จัดเต็มให้เลยนะคะ ถัดไปเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ สำหรับด้านหลังค่ะที่แบบจุดเด่นเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะที่ตัวแรกเลย ด้านหลังตัวนี้ค่ะ ลูกค้า request มาเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนี่ตัวนี้น้องรัฐใส่เพิ่มเติมให้ อาจจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ค่ะเพราะมันยื่นออกมาไม่เยอะมากนะคะ ตัวนี้หล่อๆเลยนะคะนี่ทำให้รถด้านหลังมีดูแบบดีไซน์แบบสวยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ถัดไปค่ะตัวไฟนี่ค่ะ ลูกค้าใส่เป็นตัวไฟท้ายมาให้ด้วยนะคะนี่ค่ะคำว่า EVEREST เวลาลูกค้าเหยียบเบรกก็จะขึ้นเป็นตัวอักษรนะคะ มีไฟนะคะ แล้วก็นี่ค่ะน้องรัด wrap เพิ่มเป็นสีชามาให้ด้วยนะคะ ตัวครอบไฟท้ายนะคะ นี่แล้วก็มีตัวครอบไฟมาให้ด้วยนะคะทำให้ดวงไฟลูกค้าดูโดดเด่นและมีมิติขึ้นค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ 4 จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างเลยค่ะ จะเป็นตัวสเกิร์ตวิกเตอร์ค่ะมาพร้อมกับตัวท่อคู่แบบนี้เลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลย เป็นไงบ้างคะพี่ๆรถคันนี้หล่อถูกใจพี่ๆไหมคะ ถ้าถูกใจยังไงนะคะ สามารถโทรหาน้องรัฐได้ที่เบอร์ 0955259137 นะคะ อยากได้รถแบบนี้หรืออยากได้โปรโมชั่นแบบไหนทักหาน้องรัฐได้เลยนะคะ และท่านใดไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรัฐนะคะ ไว้คลิปหน้าน้องรัฐจะมาแนะนำการใช้งานตัวรถ หรือว่ามาแนะนำโปรโมชั่นยังไง สอบถามน้องรัฐรอติดตามน้องรัฐได้เลยนะคะ และท่านใดอยากได้โปรโมชั่นแบบคันนี้ทักมาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นจัดเต็มเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ท่านใดนะคะ อยากเข้ามาทดลองขับหรืออยากมาดูตัวรถจริงที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5น้องรัฐประจำทุกวันค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เด้ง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 
ผมไม่สวยอะ แป๊บนึงไม่เกี่ยวมึง ผมตรงนี้ตลกปะ มีจอลงมาตลกปะ เบรกไหม
เป็นพี่มากกว่า
เดี๋ยวพี่จะบอกไป
ชอบแบบสุดท้าย